เปรียบเทียบไปกับปีที่แล้วในห้วง 9 เดือนเหมือนกันเนี่ย เราจับได้แค่ 3,871 กิโลกรัมนะครับ นั่นแสดงว่าเพิ่มขึ้นถึง 4 เท่านะครับ ตรงนี้ก็คือสาเหตุ 1 กำลังการผลิตไอซ์ใน
ยาใสไม่มีสีเป็นสีส้มออกน้ำตาลค่ะ แสดงว่ามีสารบริสุทธิ์เมทแอมเฟตามีนค่ะ ก็น่าจะแสดงว่าเป็นไอซ์ค่ะ
เป็นคน ควบคุมการสั่งการในการลำเลียงครั้งนี้ครับ แต่ว่าผู้ต้องหาที่หนึ่งเนี่ยที่อยู่ในชาร์จเนี่ยนะก็จะมีการออกหมายจับต่อไป
ล็อตนี้ล่ะครับมูลค่าเท่าไหร่ครับ ไอซ์ล็อตนี้
เขาบอกพยายามอย่าบอก เขาบอกว่าพยายาม อย่าบอกมูลค่าหรือจะจูงใจอ่ะ
ถึง400 ล้านไหมครับ
ก็